ตอนนี้ก็จะมาทดสอบชาร์จพัดลมแค้มปิ้ง รุ่น X 40 2 LED ด้วยไฟบ้านนะครับว่าชาร์จกี่ชั่วโมงถึงจะเต็ม ทดสอบเป็นครั้งที่ 2 นะครับ วันที่ 24 มีนาคม พศ 2567 ก็เริ่มจับเวลา ตอนเช้าวันที่ 24 เลยนะครับ เริ่มจับเวลา 6 โมงเช้า 35 นาที วันที่ 24 มีนาคม พศ 2567 ชาร์จด้วยไฟบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลา 7:41 นาที 1 โมงเช้า 41 นาที เป็นเวลา 1 ชั่วโมง 6 นาทีครับ ได้ไฟ 2 ขีดเขียวครับ ไปแล้ว 50% กำลังจะชาร์จ 75% เวลา 7:48 นาที เป็นเวลา 1 ชั่วโมง 13 นาที ได้ไฟ 3 ขีดเขียวครับ เต็มไป 75% กำลังจะ 100% นะครับ ถึงเวลา 7:48 นาทีครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง 13 นาที ได้ไฟ 3 ขีดเขียว 75% กำลังจะ 100% ครับ
ยังเหลือ 100% สุดท้าย
ถึงเวลา 8 โมงเช้า 6 นาทีครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง 31 นาที ได้ไฟ 4 ขีดเขียว 100% กำลังจะ 100% นะครับ มันยังไม่เต็มร้อยมันยังกระพริบอยู่
กำลังจะ 100%
ถึงเวลา 8:15 นาทีเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 40 นาที ได้ไฟ 4 ขีดเขียว 100% เต็ม
แล้วครับ 100% ต่อไปก็จะมาสรุปนะครับ
สรุปการชาร์จ 2 ครั้งนะครับ ครั้งก่อน วันที่ 23 มีนาคม พศ 2567 ใช้เวลาชาร์จ 1 ชั่วโมง 50 นาที ถึงจะเต็มนะครับ ครั้งนี้ก็วันที่ 24 มีนาคม พศ 2567 ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 40 นาที เต็ม คิดว่าการ ทดสอบก็คงจะเท่านี้นะครับ แต่ว่าเราไปด้วยมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยมัน บรรทุกของอะไรเยอะอยู่ อาจจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ด้วย ครั้งต่อไปถ้าผมซื้อแผงโซลาร์เซลล์เสร็จ มี charger เสร็จก็หลายพันอยู่นะ เดี๋ยวจะมาทดสอบการชาร์จด้วย แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แต่วันนี้เราเอาแค่นี้ก็ได้ข้อมูลเยอะแล้วนะครับ